ไปไปติดต่อที่ศูนย์บริการข้างบนครับ
เดี๋ยว ติดต่อข้างบน ข้างบนเลยครับ
ผมทำคลิปนะครับ ขออนุญาตถ่าย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่านครับ ในตอนนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีทุ่มยี่สิบ ออกเดินทางจากจังหวัดแพร่มาหนึ่งชั่วโมงฮะ ที่จริงผมมาถึงก็นานพอสมควรแล้วล่ะ แต่ตอนนี้พักกินข้าว ก็ได้เวลาในการที่จะทำคลิปนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อุณหภูมิขณะนี้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาครับ ถือว่าเย็นเลยทีเดียวครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นศูนย์ใหม่ฮะ เป็นศูนย์ใหม่นะครับ นี่ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะกางเต็นท์กันครับ ภารกิจในตอนเช้าคือเราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่านครับ หลังจากที่ผมใช้เวลาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงตอนนี้ฮะ ห้าทุ่ม กับอุณหภูมิที่ สิบห้า องศาครับ ข้างนอกลมแรงมากครับ แล้วก็พรุ่งนี้ยังมีภารกิจต่อ ก็คือการชมพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ขึ้นไปดูบรรยากาศความสวยงามบนเนินอีกแห่งหนึ่ง แล้วก็ลงมาถ่ายรูปกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอุทยานขุนสถานนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่หนาวแล้วก็ต้องหาที่เที่ยวกัน สำหรับบรรยากาศพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะมีความสวยงามมากน้อยกันขนาดไหน ก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ และภาพที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็น mission แรกของผมครับ ก็คือการถ่าย Time Lapse ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นฮะ ดูจากสภาพอากาศแล้วเมฆหมอกมาตามนัดครับผม แล้วก็ที่สำคัญพระอาทิตย์ที่จริงขึ้นตั้งแต่หกโมงยี่สิบโดยประมาณนะครับแต่จากเวลาแล้วเนี่ยดูจากช่องอะไรต่างๆแล้วมันก็ด้วยความที่ต้องผ่านเมฆผ่านหมอกอะไรมาแบบหลายที่หลายทางก็สวยครับ ภารกิจที่หนึ่ง complete เดี๋ยวไปเจอกับภารกิจที่สองฮะ ส่วนจะเป็นอะไรไปชมกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวทิวทัศน์ลานดูดาวหนึ่งสี่เก้าเก้าครับ ไม่มีดาวให้ดูฮะ มีแต่หมอก อากาศเย็นฮะ เย็นมากๆ เหมือนอยู่เมืองนอกยังไงอย่างนั้นเลย เวลาในตอนนี้ เจ็ดโมงครึ่งครับ ไม่อยากไปไหนเลยฮะ อยากอยู่ตรงนี้แบบ ให้นานๆ อากาศก็ดี บรรยากาศก็ อื้อหือ ไม่รู้จะบรรยายยังไง ยังไงก็มาเที่ยวกันนะครับ ขุนสถาน แล้วนั่นก็เป็นภารกิจที่สองของผมครับ ก็คือขึ้นมาที่ลานดูดาวเพื่อมาดูความสวยงาม ยามเช้า หมอกนั้นหนา เสร็จสิ้นไปแล้วสองภารกิจครับ ภารกิจต่อไป ไปชมข้างล่างกันครับ หลังจากที่ใช้เวลาเดินลงมาตามทางไม่นานครับ และนี่ก็เป็นภารกิจหรือ mission ที่สามของผมครับ ก็คือการมองจากมุมบนลงไปสู่เบื้องล่างฮะ เราไปชมภาพอันสวยงามพร้อมกันตอนนี้เลยครับ เพราะว่ายามเช้าเนี่ยผมไม่สามารถมองเห็นภาพที่ได้เห็นตอนนี้ได้ฮะ เพราะว่าหมอกลงแบบหนาจัดมากๆ แล้วนี่ก็เป็นภารกิจทั้งสามด่านที่ขุนสถานของผมครับ Mission Complete